สวัสดีค่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวเพิ่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องไอ้บ้าแพรวานะคะวันนี้ว่าเพิ่งอัปเดต YouTube ไปคลิปเดียวนะจ๊ะ ที่จริงจะอัปเดตอีกหนึ่งคลิป ซึ่งอัปเดตไปแล้วแต่มันดันเผลอคลิปซ้อนคลิปนะจ๊ะ ก็เลยก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ไปติดตามในคลิปเดียวกัน ชื่อว่า ชื่อคลิปว่าใหม่ค่ะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ ตอนนี้ก็ติดตามกันอยู่นะจ๊ะ เราก็จะลองใช้ YouTube นะจ๊ะ ลองดูว่าใครดูแพรวามากที่สุดและใครกดติดตามแพรวามากที่สุดนะคะ ฉันก็เป็นแบบ ก็โอเคนะฮะ ก็วันนี้มีเรียนออนไลน์เนาะ แล้วซึ่งเราก็ไม่มีจริงๆอะ ไม่สามารถทำได้จริงๆ YouTube Kids คือไม่ได้เลย ว่าไม่เคยเป็นเด็กแล้วว่าก็เป็นเด็กที่ค่อนข้าง no เกี่ยวกับ YouTube Kids จริงๆอะนะ แต่ว่าตอนนี้คือว่าเป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครติดตามทาง YouTube Facebook ไอ จี อีเมลของวาเรียบร้อยเนาะ อีเมลไม่ต้องนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปติดตามนะคะ อีเมลว่าเอาไว้ให้ครูเขาโพสต์คลิปตอนเรียนออนไลน์เท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ ไม่เอาแบบคนมาติดตามแล้วมาบอกในอีเมลถามว่าติดตามได้ไหมก็ติดตามได้แต่ว่าจะอ่านเฉพาะบางช่วงบางตอนบางคนก็อ่านบางคนก็ไม่อ่านนะคะ แต่ถ้าว่าไม่อ่านก็ว่าขอโทษด้วยนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวว่าจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ จริงๆ และตอนนี้คือถ้าใครไม่มีคำถามก็คิดกันมาว่าจะถามอะไรกับวานะคะอย่างเช่นถามเกี่ยวกับประวัติชีวิตของแพรวาประวัติในสิ่งที่แพรวาอยากเป็นอะไรนู่นนี่นั่นก็ถามได้หมดนะคะ แล้วก็จะทำคลิปช่วง คิว แอนด์ เอ สามคลิปติดต่อกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอเป็น ถ้าถามว่าวันไหนวาว่างๆ เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตคลิปเนาะเกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ สัปดาห์ละครั้ง สองครั้ง สามครั้งประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากไปกดติดตามก็ไปกดติดตามที่ช่องแพรวาไอ้บ้าแพรวานะคะ หรือใน ไอ จี ชื่อว่า P O L L Y หนึ่งสองสาม นะคะ หนึ่งหนึ่งสองสาม เออ ใช่ แล้วก็ชื่อใน Facebook ก็ชื่อเดิมนะคะ ประภาพิสัยสุสันติ จะไทยก็ได้อังกฤษก็ดีค่ะ ก็หาอันที่ว่าอันที่เป็นโปรไฟล์ว่าที่เกี่ยวกับนกอะค่ะ ที่มีนกเกาะตรงไหล่ ใส่เสื้อสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีนกเกาะ แล้วก็มีเหมือนดอกไม้อยู่รอบๆวงกลมนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแพรวาตัวจริงเสียงจริง ทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมดนะคะ ยกเว้นข้อมูลที่ว่าจะเอาเข้าใน Facebook ไอ จี เนี่ย ว่าจะให้ทุกคนดูว่าแพรวาเหมาะในการเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า ถ้าว่าไม่เหมาะในการเป็นยูทูบเบอร์หรือเหมาะในการทำอะไรมากที่สุด แต่ว่าก็จะอัปเดต YouTube ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ รู้สึกขี้เกียจทำนะจ๊ะ แต่วันนี้แพรวาลงคลิปแล้วจริงๆนะหนึ่งคลิป เดี๋ยวแพรวาให้ดู นี่นี่นี่คลิปนี้ คลิปนี้ครับ ชื่อเขียนว่าใหม่ค่ะ ก็คือแพรวาเอง แพรวาคือลงคลิปของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มานะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวแพรวาก็จะถ่ายคลิปเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคลิปใน YouTube แล้วก็ในจุกใน TikTok นะคะ เอ้ยจุกไม่ได้ถ่าย แต่ว่าจุกอะเป็นถ่ายแค่ร้องเพลงอย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากไปดูติดตามช่องจุกของวาก็พิมพ์ว่าประภาพีสายสันติก็เจอเลยนะคะ ก็ฝากไปทั้งติดตามทั้งจุก ไอ จี อีเมลก็ได้ Facebook ก็ดี YouTube ก็ได้ แต่ Twitter วาขอไม่นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวว่าจะมีตอนเย็นก็คือทำรายการเกี่ยวกับอยู่ใน Bigo Live แล้วก็ใน แอป วี บี นะคะ แต่ถ้าตอนนี้แพรวาขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วาขอเรียนออนไลน์ก่อน เพราะตอนนี้คือเริ่มจะตึงเครียดด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะ ซึ่งก็ขอบ๊ายบายในช่วงนี้ แล้วก็ช่วยฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวแพรวาขอทำขอเรียนออนไลน์ก่อนละกัน แล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวว่าจะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะพอใจนะคะว่า YouTube แพรวาเนี่ยจะดีที่สุดของที่สุดนะครับ บายบายมั่วเดี๋ยวจะมีเพลงอัปเดตนะ